สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ ผู้ข้าออกมา เอารถออกมาแล้วครับ ที่สนามโรงเรียนบ้านแพงเหนือครับ สถานที่ปิดฤดูกาล มื้ออื่นครับ วันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 68 เฮานี่แหละครับพี่น้อง มื้ออื่นครับ อาสิบ นี่ครับ แสดงว่าบ่ได้ย้ายแล้วล่ะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางไฟประดับ แผนกไฟประดับ ตลอดจนแผนกจอ LED เขาเจ้ามาลงของลงงานแล้วครับ ก็สิแม่นอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอา คันมันจื้นมันอันนี้ก็คอยลากคอยเกลี่ยกันเอา คือสิแม่นบ่ได้เปลี่ยนแปลงเอาล่ะครับ อันนี้ก็สิบ่ทันกระทบหนักปานใด เพราะว่าฝนเมื่อคืนก็บ่ว่าแฮงปานใดดอกครับ แต่รถอันนี้เพิ่นก็บ่กล้าลงมา ลงมาในลานนี่ครับนี่ เพิ่นบ่กล้าลงมาเนี่ย เพิ่นต้องทยอยขนของเอานี่ครับ เพราะว่าคันลงมาก็หามันมื่นเนาะ เพิ่นกำลังลงของลงงานแล้วครับ ทีมงานจอ LED ผู้ข้าประสานไปทางชัยภูมิแล้ว เขาเจ้าเดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วว่าซั่น ผู้ข้าก็เลยแล่นออกมาถ่ายอยู่หน้างานเลยครับ อยู่หน้าโรงเรียนครับ หน้าโรงเรียนบ้านแพงเหนือ กำลังเตรียมงานครับพี่น้อง ไม่น่าเลื่อน สถานที่ไม่น่าย้ายแล้วครับ อาจสิอยู่นี่แหละครับ เมื่อคืนนอนอยู่นำกันบ่เห็นบ่ นอนอยู่โดมบ่ เอาหอนแต่เหิงพอ นี่ทีมจอ LED ครับ กำลังติดตั้งอุปกรณ์ลงของ มาจากไส คุณพ่อมาจากไสครับนี่ มาจากไสครับนี่
มาจากอยุธยา
มาจากอยุธยา ครับ โอ้ มาจากอยุธยาเลยครับ ทีมเก่าเคยมาแล้วเนาะ แม่นบ่ครับ อยุธยาครับ ระบบจอ LED งานอลังการแน่นอนพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ส่วนแผนกไฟประดับกำลังลงของคือกันครับ กำลังตั้งฮ้านตั้งสถานที่คือกันครับ แผนกไฟประดับ แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นหันหน้าเวทีมาทางนี้เด้อ เพราะว่าเสาไฟมันอยู่แบบนี้ไหมครับ ลำเพลินโชว์สิหันหน้าออกหนองน้ำนี่ครับ หันหน้าออกไปทางหนองน้ำนี่ หันหลังใส่หม่องคนแบกไฟไปนี่ครับ หม่องเสาไฟนี่ คันตั้งเสาไฟแบบนี้แสดงว่าเวทีต้องหันหน้าเข้ามาหาอาคารเรียนครับ หันหลังใส่ป่านั่นนะครับ ป่าด้านหน้านะ ก็สิประมาณนี้ครับ ทีมจอ LED ครับ มาจากอยุธยา อยุธยา อยุธยา แต่เพิ่นบ่ค่อยเว้าไทยนี่พี่น้อง ผู้ข้าก็ฟังบ่ออกคือกัน อาจจะเป็นแรงงานต่างชาติแหละครับ เอา ต่างด้าวนั่นแหละ คิดว่า เพราะเพิ่นบ่เว้าไทยแหม <laughs> เว้าลาวก็บ่เว้า เว้าไทยก็บ่เว้า เพิ่นเว้าภาษาหยังบุ เอา ประเทศใดก็อยู่ได้หมดนั่นแหละพี่น้อง ประเทศไทย สยามเมืองยิ้มเนาะ นี่ครับ ตั้งเสาไฟเรียบร้อยแล้วครับ ไฟประดับ ทีมงานแดนสยามไฟประดับครับ ตั้งเสาไฟแล้วครับ กะเดาง่ายๆ คือว่าต้อง น่าสิหันหน้าเวทีมาทางพี้แหละครับ เดาง่ายๆ ง่ายๆ เลยครับ บ่ทันได้ถามไผดอกว่า เพราะว่าคันปกติเวทีลำเพลินโชว์สิตั้งซื่อนี่ครับ ตั้งอยู่จุดนี้เลย แล้วหันหน้าออกไปทางบึงหนองน้ำ คันมีเสาไฟมาอยู่จั่งซี้ก็แสดงว่าบ่แม่นแล้วครับ ต้องเป็นทางนี้เท่านั้นครับ ทางเสาประตูฟุตบอลนี่พี่น้อง หันหลังให้ป่าไม้อ้อเยาะนี่ แล้วก็หันหน้ามาทางอาคารเรียน โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนี่ครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์พอดี มื้ออื่นลูกหลานเฮาก็หยุด เป็นวันหยุดนะ วันหยุดวันเสาร์พอดี ลูกหลานเราหยุดพอดี วัดโนนอ้อมแก้ว บึงบ้านแพง ผู้ข่าวออกมาก่อนหมู่ครับ เพราะว่าประสานไปทางชัยภูมิว่าเดินทางใกล้สิฮอดแล้วว่าซั่น ก็เลยออกมาถ่าเพิ่นครับ เจ้าของผู้อยู่ใกล้สิมาฮอดลุนหมู่ก็บ่คือล่ะเนาะ มาฮอดก่อนหมู่มาเบิ่งสถานการณ์ ถ้ามีหยังซอยได้ก็ซอยไปล่ะครับ ซอยแนะนำซอยบอกเขาเจ้า ทีมงานจอ LED และของทางวงอีกต่างหากครับ ของพี่น้อง เวทีอลังการแท้แน่นอนมื้อนี้ครับ มื้ออื่นครับ คันฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายนี่เด้อ มื้ออื่นก็ได้ อีปู่อีย่าเจ้าที่เจ้าทาง ให้ลูกหลานได้แสดงซะก่อนจั่งตกเถาะ แสดงแล้วก็บ่มีหยังอีกดอก ปิดวงก็ได้ ปิดแล้วก็แล้วดอกครับ โอ้ มีงานใหญ่อีกตัวพี่น้อง ลืมวันที่ 4 กรกฎาคมเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ พี่น้องสายบุญสายทานมากินมาทานให้นำคุณพ่อสงกรานต์ครับ ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณพ่อสงกรานต์ นามวงศาครับ คุณแม่สุภาพ ตลอดจนลูกๆ ครับ ผู้ใหญ่บ้าน ป้าอำนาจ แขกหลอด แล้วก็บอสโจครับ เพิ่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศา วันที่ 4 กรกฎาคม ได้ยินว่ารถแห่ 20 คันครับ ช่วงแห่นาคแห่บวช แห่นาคไปบวช แล้วก็กลางคืน เวทีกลางสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำสมทบสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็เพชรลำเพลิน แล้วก็ศิลปินที่สิมาร่วมในงานฉลองอัฐิพ่อสงกรานต์ อีกมากมายก่ายกองพี่น้อง มาม่วนนำกันครับ วันที่ 4 กรกฎาคม หลังจากเวทีของเฮาปิดฤดูกาลมื้ออื่นแล้ว ได้ยินข่าวว่าบ่รื้อเวทีพี่น้อง เก็บลงเป็นบางส่วน เป็นเกี่ยวกับระบบจอหรือว่าอิหยังที่มันสิต้านลม เก็บลงครับ แต่ว่าเวทียังอยู่เหมือนเดิมที่เดิมคือเก่า วันที่ 4 เก็บขึ้นอีกเทื่อ ฉลองอัฐิพ่อสงกรานต์ นามวงศา พี่น้อง มาพ้อกันครับ มาทำบุญนำกันครับ พี่น้อง อนุโมทนาสาธุบุญนำเจ้าภาพศรัทธาใหญ่ คุณแม่สุภาพ แล้วก็ลูกๆ ครับ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับ โรงเรียนบ้านแพงเหนือ 10 โมงกว่าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ